ทุกคน นี่ อันนี้อยู่ในมือคืออะไร อีกะปู ไต่ยัวเยียะเลย อันนี้บ่แม่นว่ารวมกันเด้นี่ แกะอยู่ใต้ปีกอะนะ ใต้ปีกปูน ใต้ปีกก้อนหินจั่งซี้นะ แกะกัวออกมาอยู่เป็นฝูงเลยแหม เอ้ย อยู่เป็นฝูงเลย แต่บัดนี้หมู่นี้เฮาสิก่นเอาเทื่อละตู้ดอกนี่ ซุมนี้สิก่นเอา ตอนแรกก็ก่นไปดีๆ นั่นล่ะ ก่นไปไปพ้อก้อนหิน ก็เลยงัดก้อนหินออก งัดกัวกาออกมา อยู่เป็น <laughs> นิคมอุตสาหกรรมเลย บักอย่างหลายเนาะ แต่ปูกับปูใหญ่แน่ ปูน้อยแน่ ปนๆ กัน นี่ บาดแรกเฮาก็ไปเห็น เฮาก็ว่าขัวหอยเนาะ ก็เป็นบักหอยมันเน่าบ่เนาะ ขวดๆ เบิ่ง เอ้า ไปเจาะถืกเห็นแต่น้ำออกมาจากตู้เพิ่นนะ เฮาก็ว่า เอา บักหอยมันยังสดๆ อยู่เด้นี่ บักหอยเข้าไง ก็เลยขัวบักหอยนะ ก็ขวดๆ ไป ขวดๆ ไปเรื่อยๆ บัดนี้ ขวดไป ก็ไปพ้อหินล่ะ หินน้อยๆ แน่ๆ เฮาก็กวาดออก บัดนี้ เอ้า มันเป็นนั่น อีกะปูไต่ออกมานะ บัดนี้ก็เลยว่า เอ้า มีฮอดกะปูซั่นดอก เอ้า ก็ซั่นก็ก่น ก่นนำฮูพร้อมเนาะ ก่นนำฮูพร้อม ขัวบักหอยไปนำ ก็เห็นเทิงบักหอยเทิงอีกะปูล่ะไป พุ้นน่ะ เก็บเอา เก็บเอาอยู่เด้ หลาย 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 พุ้น ได้เก็บเต็มถุงแล้วนะ ขวดไปกะพ้อ ขวดไปกะพ้อนะ แต่อันฮูกะปูนี่ก็เลิกแน่อยู่ แต่ซุมใดที่เป็นกะปูน้อย ส่วนมากสิอยู่ใต้หินเนาะ มันเป็นทางน้ำไหลออกนะ น้ำไหลจากคลองสิเข้านานั่นล่ะ บัดนี้บัดพอเพิ่นเกี่ยวข้าว มันก็น้ำหน้าแล้งนั่นล่ะ หม่องน้ำไหลออก บักหอยเพิ่นก็พู้นโตบักใหญ่ <laughs> บัดนี้มันเป็นปากน้ำนะ สิไหลเข้านาน่ะ บัดพอปู บักปูหอยหม่องนี้มันสิเป็นน้ำเหลือหม่องสุดท้ายเลยไปในทุ่งนา หม่องสุดท้าย ก็เป็นหม่องที่มันแห้งสุดท้ายว่าซั่นเถาะ เป็นหม่องที่จ่ายน้ำไป ทุกคนก็สินึกภาพออกอยู่ดอกเนาะ มันบ่เป็นหม่องที่น้ำสิไหลเข้านา บัดพอน้ำแห้งหม่องนี้ก็เหลือหม่องสุดท้ายที่สิแห้งนะ บักหอยเพิ่นก็สิไต่ไปบ่ได้ ก็สิว่าหม่องนี้ล่ะเย็นกว่าหมู่ ก็สิพากันเข้าไงอยู่นี่เลย เทิงบักหอยเทิงกะปู เฮากวดเบิ่งเฮาก็เห็นไปนะ นี่กะปูเด้นี่ โตใหญ่อยู่ แน่น จกออกมาซะดีๆ ซั่นดอก ย้านหนีบกะพองเนาะ ตอนแรกว่าสิไปอันนี้ซื่อๆ สิไปขุดเอาขี้ดินมาปลูกต้นผักคันจอง เอาลงในกระถางว่าซั่นดอก เห็นเขาขายอยู่ตลาดนะ กระถางละ 50 บาท เฮาก็ว่า เอ้า เฮาก็มีผักคันจองอยู่เด้ ซั่นดอก เห็นเบี้ยผักคันจองอยู่ ไปเอาขี้ดินเหนียวมาปลูก มันจั่งสิโอบฮากมันดี ซั่นดอก เคยเอาดินถุงดำนะ ดินที่เพิ่นขายถุงละ 10 บาทหยังนั่น ดินก้ามปูดินหยัง เฮาก็เอามาปลูกแล้ว หังมันบ่คือแหม มันเป็นแกลบดำเผาแล้วมันก็ไหลออกจากกระถางนะ ไหลออก มันบ่เกาะฮากผักคันจองนะ เฮาก็เลยคิดว่า ถ้ามันเป็น <laughs> เอาทุกคนเบิ่งภาพไปเด้อ เฮาก็สิเว้าไป บัดนี้ถ้าว่าเป็นขี้ดินเหนียวเพิ่นก็สิกอดฮากดีนะ มันก็สิบ่ไหลออกซั่นเด้ เฮาก็เลยว่าสิมาหาก่นเอาขี้ดินจักหน่อยนะ จักกระถางหน่อย เพิ่นว่า บัดมาลองเห็นบักหอยนั่นล่ะ เห็นหลังบักหอยกากซากอยู่ บักหอยเน่าแล้ววะนี่ กวดกวดไป เอาไปแจะถืกมันสดๆ อยู่ เอาลองขวดเบิ่ง ขวดไปขวดมาก็หลายเข้าหลายเข้า อีกะปูก็กวดไปกวดมาก็พ้อเนาะ เอา ก็ซั่นเฮาก็เก็บพุ้นน่ะ มันพ้อไวอยู่ดอก ก็สิได้หลายเติบอยู่ พุ้น พุ้น เอากวดไป กวดไป กวดไป ตั้งใจใส่เสื้อมาก็ฮ้อนเติบอยู่เด้ บาดแรกนั่น อากาศมันเย็นมันหนาวเนาะ ตอนเช้า เป็นใส่เสื้อกันแดดว่าซั่นดอก ตอนเช้าใส่เสื้อเป็นเสื้อกันหนาว พอสวยมาก็เป็นกันแดด พอมาก่นกะปู โอ้ เหี่ยแตกเหี่ยแตน ลูกสาวมานำก็นั่งปิ้นหลังอยู่พุ้น บอกว่ามาเก็บซอยแม่แหน่บ่ ย้านอีกะปูหนีบพะนะ ให้มาเก็บบักหอย แม่เก็บโลด เดี๋ยวหนูนั่งเล่นโทรศัพท์ถ่าพุ้น <laughs> ก็บ่ฮอดมีผู้ถือโทรศัพท์ให้ ได้เอาโทรศัพท์พิงไว้กับก้อนขี้ดิน ก็เลยเอา บ่เป็นหยังดอก เอาพิงไว้ ขาตั้งกล้องก็บ่ได้ถือมา เอาตามยถากรรมพิงไปเลยซั่นดอก เอา วันนี้เฮาก็สิลีพุ้นเด้อ เกือบคูณร้อยพุ้นเด้ <laughs> คันบ่ซั้นถ่ายไปนี่ก็ครึ่งชั่วโมงพุ้นนะทุกคน ครึ่งชั่วโมงแหละที่ก่นมานี่ บัดนี้เฮาก็ว่ามันช้าโพดเนาะ ผู้เบิ่งก็สิเบื่อคลิปไป มันโดนไป สั่วสิกวาดได้แต่ละหน่วยพะนะ ได้ฮอดบักหอยกาบน้อยแหมทุกคน ได้มาหน่วยหนึ่ง บักหอยกาบน้อย บักหอยกาบขาวนะ บ่แม่นจิบกี้เด้ เฮาก็ว่าเอาบักหอยจั่งซี้เพิ่นก็เข้าไงอยู่บ่ซั่นดอก หัวก็เคยเห็นเนาะ แต่ตะกี้ก็เคยขัวบักหอยก็มีแต่บักหอยจูบ บักหอยนา อันนี้ก็มีแต่บักหอยนาเด้อทุกคนที่ได้มานี่ เดี๋ยวเฮาสิเอาอันที่เฮาล้างแล้วมาให้เบิ่ง นี่ก็กะปู พี้ เห็นบ่ อันที่ได้เนาะ พี้ ได้หลายเติบเด้ พุ้น เอาเก็บใส่ สิได้เต็มถุงบ่ทุกคน มาถ่าลุ้นกันเด้อ เอา เก็บใส่ เก็บใส่ ฮ้อนก็ฮ้อนเด้ แดดพร้อมเด้ทุกคน นี่ขนาดจนว่า 5 โมง 5 โมงแลงเนาะ ตะเว็นยังบ่ทันได้ตกดินนะ อ้าว เราจะก่นกันต่อนะ เห็นเก็บบักหอยมันไต่ มันบ่ไต่เนาะ บักหอยเนาะ นี่ คาก้อนขี้ดินอยู่ก็มี เฮาก็ขุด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  ก็ขี้คร้านเปิดถุงนะ ได้แต่ละหน่วยนี่ก็เลยเอากองไว้ ปีนดากใส่กล้อง ก็เอากองไว้ กองไว้ เอาเดี๋ยวจั่งเปิดถุงใส่ว่าซั่นดอก บัดนี้ เอา พ้ออีกะปู ออกมาซะจ้าสาว ซั่นดอก พุ้น เอาออกยากๆ เด้ แม่ว่าคันเอาแนวคีบมาก็สิคีบได้ง่ายอยู่ เพราะว่าแม่เคยเอาแนวคีบมาคีบ คีบปั๊บดึงขึ้นโลด คันบ่ซั้นมันสิหนีบมือ คันเฮาเอาเดมือลงไปจกนะ นี่ทุกคน เราได้แล้ว สวยงาม <laughs> ฮ้อน แดดก็ฮ้อน เอา เดี๋ยวเราจะเอาอะไรมาให้ดูต่อไป รอติดตามชมกันได้เลยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ